แผนโค้ชอ๊อดได้ผล สโมสรในเกาหลีใต้ติดต่อหาสาวไทยคนนี้ หลังจากที่นักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานั้น ได้ไปโชว์ฝีไม้ลายมือให้เกาหลีใต้ได้เห็นแบบจะๆแล้วเนี่ย ก็ทำเอาสโมสรในเกาหลีใต้นั้นสนใจ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราคนนี้ขึ้นมาทันทีค่ะ ซึ่งนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยคนนี้เนี่ยก็ทำผลงานได้โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ส่วนจะเป็นใครอะไรยังไงนั้นได้ทราบกันอย่างแน่นอนค่ะในคลิปนี้ แต่ก่อนจะไปรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ และขอฝากช่องใหม่ช่องนี้ของแอดด้วยนะคะจำกันได้ไหมเอ่ย ช่องเก่าช่องเริ่มเลิฟสปอร์ตของแอดนั้นปลิวไปแล้วค่ะ ฝากช่องใหม่ช่องนี้ของแอดด้วยนะคะ โดยเมื่อวานนี้วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า ทางสื่อของเกาหลีใต้ก็ได้ออกมานำเสนอข่าวนี้นะคะ โดยระบุว่าการแข่งขัน volleyball หญิงออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ระหว่างเกาหลีไทย ปี สองพันยี่สิบห้า สิ้นสุดลงแล้ว การที่นักกีฬาไทยได้มาเล่นในสนามเกาหลีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกัน การแข่งขัน volleyball หญิงออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ระหว่าง volleyball หญิงเกาหลีและไทยกลับมาแข่งขันกันอีกครั้ง หลังจากผ่านไป หก ปีในปี สองพันยี่สิบห้า เป้าหมายของแต่ละประเทศนั้นตรงกัน หลังจากที่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสสิ้นสุดลง และการเริ่มต้นใหม่ในโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบแปด ที่ แอล เอ เกาหลีและไทยก็ได้ก้าวเดินอย่างมีความหมายเป็นครั้งแรก โค้ชเกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกรเข้ามารับหน้าที่คุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ในรอบ แปด ปี เริ่มต้นฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด ปี ก่อนการแข่งขันระดับนานาชาติในปี สองพันยี่สิบห้า ไทยยังไม่เคยผ่านเข้ารอบโอลิมปิกเลย เป้าหมายคือการได้ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเป็นครั้งแรก นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงตั้งตารอโอลิมปิก แอล เอ ในปี สองพันยี่สิบแปด แล้วต่อมาเขาก็ได้ชื่นชมดาวรุ่งของไทยเรานะคะ โดยเขาบอกว่าณัฐนิชาใจแสน ซึ่งเป็นมือเซตตัวจริงของทีมออลสตาร์ประเทศไทย ทำผลงานได้น่าทึ่งมาก ทักษะการกระจายบอลที่เท่ากัน และการจัดการเกมของเธอนั้นโดดเด่นมาก ในเกมแรก ผู้เล่นตัวบล็อกกลาง ณัฐริกาวสาร ทำให้เกาหลีใต้ร้องไห้ ด้วยการโจมตีอย่างแข็งแกร่ง และทำแต้มได้มากที่สุดในทีม ในบรรดานักตบไทยออลสตาร์ ยี่สิบ คน ที่มาเยือนเกาหลีใต้ครั้งนี้ มี สี่ คน รวมถึงณัฐนิชา ที่เล่นในลีกญี่ปุ่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า อย่างไรก็ตามประเทศไทยกำลังได้รับประสบการณ์อันล้ำค่า ผ่านความก้าวหน้าของผู้เล่นในต่างประเทศ มีนักตบจำนวนหนึ่งที่เคาะประตูวีลีกแล้ว นอกจากนี้ยังมีนักตบที่สมัครเข้าโควต้าเอเชีย ที่เปิดตัวในวีลีกปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย ณัฐนิชาได้ยื่นใบสมัครอย่างต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพัน ยี่สิบห้า เธอได้รับเชิญให้เข้าร่วมดราฟต์เกาะเชจูในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ไม่ได้รับการเสนอชื่อโดยทีมวีลีกใดๆ ณัฐิมากุบแก้ว ยังได้สมัครเข้าเล่นตำแหน่งหัวเสาในโควต้าเอเชียปีนี้ด้วย กติกาแก้วพินมือตบหัวเสา ยังได้สมัครโควต้าเอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วย และเขาก็บอกนะคะว่า ณัฐนิชาและณัฐิมา ที่สมัครโควต้าเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า ยังเป็นผู้สมัครวีลีกสำรองอีกด้วย ผู้สมัครโควต้าเอเชียอาจจะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นทดแทน ทั้งสองนักตบมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะไปเกาหลีเช่นกัน อันที่จริง หลังจากการแข่งขันซูเปอร์แมตช์เมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมา ณัฐิมากล่าวว่า ฉันได้รับการติดต่อจากเกาหลีแล้ว แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ นัก volleyball หญิงดาวรุ่งของไทยเราที่ได้รับการติดต่อจากสโมสรในเกาหลีใต้ก็คือ น้องใบเตยณัฐิมากุบแก้วนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องใบเตยก็ทำผลงานได้โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็ไม่แปลกใจหรอกค่ะที่เกาหลีใต้เขาจะติดต่อมา พอได้โชว์ผลงานให้เกาหลีใต้ได้เห็นแล้วเนี่ย ก็เรียกได้ว่าทำเอาเกาหลีนั้นเสียดายเลยล่ะค่ะ ในส่วนของน้องนุกนิกณัฐนิชานะคะ ก็กล่าวนะคะว่า ธนชายังเล่นในโควต้าเอเชียด้วย ฉันอยากไปเกาหลีและเล่นที่นั่น แล้วเขาก็บอกว่า นั่นเพราะในปี สองพันยี่สิบสาม พรพรรณเกิดปราด เซตเตอร์ตัวเก่งทีมชาติไทย ก้าวขึ้นสู่เวทีวีลีกด้วยชุดยูนิฟอร์มของ ไอ บี เค ธนชาสุขสด กัปตันทีมไทยแลนด์ออลสตาร์ ได้รับการเสนอชื่อโดยไฮพาส ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ และกลับมาที่ไฮพาสอีกครั้งในฐานะผู้เล่นสำรองในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เพื่อยกระดับผลงานของทีม ด้วยการต่อสัญญาของเขาในปีนี้ เขาจะเล่นในเกาหลีเป็นปีที่สามติดต่อกัน เช่นเดียวกับมือตบหัวเสาอย่างวิภาวีสีทอง เธอเล่นให้กับฮุนไดมาเป็นเวลา สอง ปีแล้ว และเธอก็ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นหมายเลขหนึ่งในการดราฟต์โควต้าเอเชียของปีนี้ โค้ชเกียรติพงษ์ยังส่งเสริมนักตบไทยไปเล่นต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เราหวังว่าจะค้นพบและพัฒนานักตบที่มีความสามารถในประเทศไทย และให้พวกเขาได้รับประสบการณ์กับทีมชาติ ขณะเดียวกันก็พัฒนาทักษะของพวกเขาในฐานะนักตบอาชีพในลีกต่างประเทศ โค้ชเกียรติพงษ์มุ่งมั่นทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างโครงสร้างวงจรแห่งความสำเร็จ นุสราต้อมคำ ตำนาน volleyball หญิงไทย ยังเล่นในลีกตุรกี และต่อมาทั้งนุสราและพรพรรณต่างก็ไปเล่นในลีกสหรัฐ ชัชยอนโมกศรี อัชราพรคงยศ ก็ได้สัมผัสประสบการณ์ลีกตุรกี และลีกญี่ปุ่นเช่นกัน นักตบไทยกำลังเสริมศักยภาพการแข่งขันในลีกญี่ปุ่นเป็นหลัก นอกจากนี้ณัฐนิชายังเล่นให้กับ พี เอฟ ยู Blue Cat ใน เอส วี ลีกญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า อีกด้วย แล้วเขาก็บอกนะคะว่าน้องนุกนิกเนี่ยได้รับความสนใจจากโค้ชคังซองฮยอง เฮดโค้ชของฮุนไดด้วยนะคะ โดยโค้ชคังบอกว่า ตอนนั้นเราไม่ได้สนใจตำแหน่งเซตเตอร์มากนัก มีความแตกต่างจากสไตล์การเล่นในประเทศอย่างชัดเจน ยังไม่ถึงระดับพรพรรณ แต่ดูเหมือนว่านักตบดาวรุ่งจะจัดการเกมได้ดี ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โค้ชคังซองยองก็ชื่นชมทางด้านนุกนิกค่ะ แต่ว่าในส่วนของใบเตยณัฐิมากุแก้วนั้นก็มีทางสโมสรในเกาหลีใต้นะคะติดต่อมา แต่ว่าทางเจ้าตัวเนี่ยทางใบเตยเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะว่าจะยังไง เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่แอดหยิบยกนำมาฝากทุกท่านในคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ